สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์ วันนี้ก็ได้ส้มตำปลาร้าเผ็ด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 มากๆนะคะ ผักบุ้งแบบไม่สวยนะ ไม่รู้ผักบุ้งอะไรแหละ ฝักกระถินอ่อน แล้วก็มีเพกา มีลิ้นฟ้า แล้วก็มีมะเขือม่วงด้วย มีมะเขือเปราะ แล้วก็ผักลวกเก่าๆที่เหลือ แล้วก็แกงหน่อไม้ที่เหลือนะคะ แกงหน่อไม้สดที่เหลือ มันไม่เห็นหรอกเนี่ย เพราะว่าหนูใส่กล่องมานะคะ อุ่นมาแล้วร้อนๆเลย ขอชุบมือล้างมือก่อน จะกินมือนะคะ จะกินมือ วันนี้หนูอยากกินเผ็ดๆนะ เพราะว่าหนูปวดหัวนะคะ ปวดหัวมาก อยากกินส้มตำแบบเผ็ดๆเผ็ดๆเลย แซ่บ ตำเองค่ะ ตำเอง เพกา ลิ้นฟ้า ที่บ้านเรียกเพกานะคะ บ้านครอบครัวหนูเป็นโคราช ฝักกระถินอ่อน มะเขือม่วงลูกน้อยๆ กรอบๆ หวานๆ ชุบมือก่อน จะกินแกงหน่อไม้ จริงๆแล้วอะ มื้อนี้หนูอยากกินแค่ผักบุ้งกับตำปลาร้านะคะ แต่แบบผักก็ยังว่าแหละ ก็เอาน้ำแกงมาซดด้วยนะคะ เอาผักมาแบบประดับเยอะแยะมากมาย กินหนูก็กินในส่วนที่พอหนูที่จะกินได้นะคะ หนูไม่ฝืนตัวเองนะ <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ ถ้ากินไม่หมดเนาะ แต่ที่เหลือหนูก็เก็บแช่ตู้เหมือนเดิมนั่นแหละ กินมื้อถัดไป หนูจะเป็นคนที่แบบประหยัด ประหยัดนะคะ ประหยัดในส่วนหนึ่ง ถามว่าซื้อเยอะไหมซื้อเยอะ แต่แบบถ้ากินเหลือหนูเก็บแช่ตู้แช่ตู้อย่างเดียว อย่างส้มตำอย่างเงี้ยหนูเก็บแช่ตู้นะ หนูไม่ได้ทิ้งนะคะ ไม่ได้ทิ้งนะ ร้อน แกงหน่อไม้ที่เหลือก็เก็บแช่ตู้แข็ง ช่องแช่แข็ง โอ้ยร้อน แซ่บ ผ้าขาวสะเทือน หนูเอาผ้าเช็ดมือรองนะคะ รองถาดเนาะ มันก็เลยดองแดงดองแดงนิดนึง กี่นาทีไปแล้ว แซ่บมาก มะเขือหวาน ขนาดแค่กัดยังหวานเลย เผ็ด เผ็ดแต่แซ่บ แซ่บมาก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  เพกา โอ้ยเผ็ด ขออภัยนะคะ ดื่มน้ำล่องคอนิดนึงเนาะ มันเผ็ดเดี๋ยวมันจะติดคอนะ เฮ้ย <laughs> สุดๆซัดๆเนี่ยหายปวดหัวเลยแหละ หนูเป็นภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้อากาศนะ ปวดหัวบ่อยมาก ง่ายมาก ต่อการปวดหัว มันต้องกินแบบนี้แหละ เผ็ดๆ ใครกินไม่ได้ก็อย่าลองเลียนแบบนะคะ ไม่ดีนะ <laughs> ลำไส้ไม่ดี ความหมายก็คือ มันไม่ดีต่อลำไส้นะคะ ชิ้นใหญ่ๆเลยมะละกอ กี่นาทีไปแล้ว โอเค ลากันไปแล้วนะคะ หนูไม่อยากทำคลิปยาวเนาะ เดี๋ยวก็จะไปกินต่อให้มันหมดอะ มื้อนี้หมดอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าหิวข้าวมาก แล้วก็ปวดหัว อยากกินแบบเผ็ดๆๆ แล้วก็ซดน้ำแกงบางสิ่งบางอย่างที่ร้อนๆนะคะ โอเค ไปแล้ว ลากันไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบพระคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านที่ติดตามรับชมหนูตลอดมานะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพระอวยพรนะคะให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำกิจการงานใดก็ขอให้ร่ำๆรวยๆทุกคนนะคะ โอเค บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ <laughs> เผ็ด